อ๋อปิดไว้เหรอ
นี่เห็นไหม หลักไม้เปลือย ใช้สำหรับ ให้ต้นไม้เกาะ หรือต้นไม้เลื้อย
มาดกดูฉับ
จะเป็น PVC ตันนะท่านผู้ชม
ดักดูฉับ
อันนี้ เมตร 20ก็จะมีแบบยาว
มาป๊า
นี้ยาวกว่า
เมตรห้า
นี้น่าจะเป็น50แต่เราเลือกใช้แบบนี้นะ และอันนี้จะเป็น ลูกยางโอลิงนะ21 บาท มีทั้งหมด48ตัวนะ ผมว่าขนาดมัน น่าจะเข้า สวมเข้าตัวนี้ได้พอดีนะ เนี่ยมันมีรู มันเป็นยาง จะลองเอาไปใส่ดู ก็ยังไม่เห็นมีใครทำนะเดี๋ยวลองดู ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับ นาๆที่ถามกันเข้ามาว่า ตัวนี้ทำมาจากอะไร ใช้วัสดุอะไร ต้นทุนประมาณเท่าไหร่ อันนี้ที่วางคันเบ็ดนะฮะเป็นบาร์วางคัน พอดีผมไปเดิน ซื้อของอะไรมิสเตอร์ DIY นะร้านขายของ ก็ไปเห็นตัวนี้ ความยาวมันเหมาะแล้ว มันเป็นพลาสติก ก็ไปเดินเจอความยาวมันเหมาะนะ เห็นแล้วมันเข้าตา แล้วมันเป็นพลาสติก PVC แบบตันนะ มันก็ค่อนข้างแข็งอยู่นะ ก็เลยเอามาลองทำที่วางคันเบ็ด ที่วางบาร์วางเบ็ดนะ เพราะว่ามันไม่เป็นสนิมแล้วน้ำหนักมันเบา จะไปซื้อบาเลตก็หลายตังค์อยู่นะ อันนี้วาง5คันก็หลังจากที่ลองทำไปก็ใช้ได้อยู่นะ ถ้าเราไม่เอา บาร์เอาเสามาตั้งตรงหัวมากเกินไป มันก็จะแอ่นถ้าเราตั้งปลายเกินไปนะแล้วก็อาศัยให้มันอยู่ด้านกลางนี้ น้ำหนักมันก็จะกระจายออกไปมันก็จะไม่แอ่นนะ สำหรับวัสดุ อุปกรณ์ที่ใช้ ที่ซื้อมาวันนี้ก็ อันนี้ ยาวเมตร 20มันมียาวกว่านี้อีกนะเมตร 50อันนี้ตกแท่งละ24 บาท แท่งละ24 2แท่งก็48 แล้วก็ เป็นโอลิงตัวนี้นะ มันอยู่ใกล้ๆกันแหละที่ผมไปร้านที่ผมไปหันหลังมาก็มาเจอตัวนี้มาเห็น เห็นรูมาแล้วแล้วมันเป็นยาง เป็นโอลิงเอาไว้ใส่พวกฝักบัวอาบน้ำอะไรพวกเนี้ย ก็คิดว่าเวลาสวมเข้าไปมันก็จะอาจจะพอดีอาจจะแน่นพอดี ก็เลยลองซื้อมา มันก็เข้าได้นะเข้าได้ มันก็ต้องยัดเข้าไปนิดนึง แต่ถามว่าแน่นเลยไหมก็ไม่เท่าไหร่นะ มันก็ยังรูดไปมาขยับได้ อันนี้ตัวนี้ผมก็เลย ใส่เป็นคู่ไปแล้วก็เอากาวร้อนกาวตาช้างแหละ หยอดไว้ เพื่อ ล็อกตายเลยนะไม่ให้มันขยับ สำหรับใครที่จะวาง6คัน7คันอะไรก็ ไปลองวัดระยะแบ่งระยะเอาทางผมมี5คันก็ใช้5คัน ความห่างตรงนี้ก็เอาแค่พอดีคันเบ็ดเรานะ
ลูกค้ากินเลยค่ะคือแค่
จะเอาให้มันใกล้ๆไม่ให้คันเบ็ดมันจมลงไปก็ได้นะ แต่อันนี้เราเอาไว้กันเวลาลมพัดแรงๆนะ ก็แบ่งช่องแล้วก็เอาลูกยางใส่เข้าไปแหละ ใส่2ตัวก็ได้ อันนี้กล่องหนึ่งมันมี48อันนะ อันนี้ก็ราคา กล่องหนึ่งราคา21บาท ประมาณนี้21บาท ก็ สวมเข้าไปได้เลยนะตัวนี้ เนี่ย มันก็จะไม่เชิงว่าแน่นมากไม่หลวมมาก เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นลายเป็นขั้นๆมันเอาไว้สำหรับปักดินให้พยุงต้นไม้ ให้ไม้มันเลื้อยขึ้นไป ไม้ดอกไม้ประดับนะที่เขาอันนี้เอาไว้จัดสวน เนี่ยก็จะใส่เข้าไป แล้วก็วัดระยะแบ่งช่องแบ่งอะไรให้เรียบร้อยมาร์กไว้ แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป แต่ถ้าเราใส่ไว้เฉยอย่างนี้ไม่หยอดกาวไม่อะไรมันก็จะขยับไปมาได้มันก็จะต้องมาขยับอยู่เรื่อยนะผมก็เลยใช้เป็นกาวอันนี้ทำแบบรีบๆนะทำแล้วก็ไปใช้ตก ใช้กาวร้อนกาวตาช้างหยอดไว้ แต่ว่าอันใหม่ว่าจะลองทำ จะเอาสกอตเทป มาพันเพื่อให้มันหนาขึ้น เพื่อให้ตัวลูกยางมันฟิตๆหน่อยนะ ตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำอาจจะไม่ทำในคลิปนี้หรอกอันนี้มาแนะนำอุปกรณ์เฉย ก็ต้นทุนก็2อัน48บาท บวกอันนี้อีก20กว่าบาท ก็ ไม่ถึง100นะต้นทุน2อัน ไม่รวมเหล็กตั้งเหล็กอันนี้นะ นี่นะ ก็ไปลองทำกันได้ แข็งแรงอยู่นะน้ำหนักเบาใช้ได้ไม่เป็นสนิม มันเป็นลูกยางด้วย
ไม่
ลองคันเบ็ดของเรา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นี่เวอร์ชั่นใหม่ ลองแบบไม่ต้องหยอดกาวนะ เผื่อเราจะขยับเป็นวาง6คัน7คันจะได้ถอดออกง่ายไม่มีคราบกาว ก็ใช้เป็นกาวหนังไก่สกอตเทปนะ พันเข้าไปประมาณ2รอบ 2-3 รอบนี่แหละ แล้ว O-ring มันจะฟิตพอดีเลยนะไม่ขยับเลย จะแน่นพอดี ก็ประมาณนี้ นี่ยังทำไม่เสร็จกำลังลองทำ กำลังเริ่มทำ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จฮะ ตัวนี้เป็น เวอร์ชันแรกที่ลองทำทีแรกนะ จะใช้กาวร้อนหยอดก็อาจจะเลอะๆหน่อย ล็อกตายเลยตัวนี้ ถ้าจะแกะออกก็ต้องขัดคราบกาวออกนะ ส่วนอันนี้เป็นเวอร์ชันที่2ที่ทำ ก็ใช้เป็นสกอตเทปเทปกาวหนังไก่นะ พันสักประมาณ 3-4 รอบ ก็ลูกยางใส่เข้าไปลูกยางจะแน่นพอดีเลย ไม่ขยับ นี้เราอยากจะปรับให้เป็น6คัน7คันก็ แกะเทปกาวหนังไก่ออกแล้วขยับ O-ring เอา นี่ผมมีแค่5คันก็ เอาไว้ประมาณนี้ ตรงข้างล่างก็ประมาณนี้นะ เทปเราก็เลือกเอาสีตามใจชอบได้เลย นี่ให้มันตัดกับสีเขียวหน่อยหรือเอาสีเหลืองมา ชอบวางคันแบบไหนก็ตามสไตล์เราเลย พันเทปไปก็จะถนอมคันไปอีกด้วย ตัวนี้ก็เป็นลูกยางจะใส่ตัวเดียวก็ได้นะอันนี้ผม ใส่2ตัว ให้มันล็อกแน่นไม่ขยับ ตัวเดียวก็อยู่แล้วผมว่า นี่เวอร์ชั่นเก่า สีเหลืองเด่นเลย เป็นพลาสติก PVC ก็แข็งแรงนะเบ็ด5คันก็ไม่แอ่นนะ ถ้ากลัวมันแอ่นถ้าเบ็ดเราหนักก็ ปักหลักให้มันอยู่ใกล้ๆกันตัวนู้นก็ขยับเข้ามา กระจายน้ำหนักมันก็จะกระจายออกไปด้านข้างด้วย